Hello guys, welcome to English class by Teacher L. สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแอลในคลาสเรียนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้พบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในเรื่อง Conditional Sentence เป็นยังไง Conditional Sentence เราเข้าใจกันไหม ถ้าไม่เข้าใจถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่ะ Conditional sentence conditional clause หรือ if clause ใน 3 คำนี้คือคำคำเดียวกันนะคะ มีความหมายว่า ประโยคเงื่อนไข มักจะใช้ประกอบด้วย 2 ประโยคหรือมากกว่านั้นนะคะ โดยจะมีคำว่า if if ตัวนี้นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มาดูยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันขับรถแล้วถึงที่หมายเร็วกว่าการเดินนะคะ เป็นประโยคเงื่อนไขนะคะจำไว้ว่าถ้าเจอประโยค if clause มันจะต้องมี 2 ประโยคนะคะ ใน 1 ประโยคหลักนะคะ ทีนี้มาดู conditional sentence มันมีทั้งหมดกี่รูปแบบนะคะ Conditional sentence มีทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ ประกอบไปด้วย zero conditional sentence, first conditional sentence and second conditional sentence นะคะ ในทั้ง 3 แบบนี้มันแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยนะคะอันแรก zero conditional sentence จะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริง พูดถึงความจริงทั่ว ๆ ไป โดยจะใช้รูปแบบของ present simple นะคะ ในประโยคทั้งสองประโยคเลยนะคะ โดยประโยคหนึ่งจะอยู่ในรูปของ if clause ส่วนอีกหนึ่งประโยคอยู่ในรูปของ main clause นะคะ คือถ้าเกิดสิ่งหนึ่งก็ต้องเกิดสิ่งหนึ่งตามมาเสมอนะคะ มาดูโครงสร้างของประโยคที่เป็น zero clause กันนะคะประกอบไปด้วย if ตามด้วย subject บวกด้วย verb to be verb to be หรือ verb ช่องที่ 1 ก็ได้นะคะ แล้วคั่นด้วย comma แล้วต่อด้วยประโยคที่ 2 ก็คือ subject บวกกับ verb ช่องที่ 1 นะคะ มาดูตัวอย่าง If people eat too much ถ้าคนเรารับประทานอาหาร too much มากๆนะคะตามด้วยคอมมาประโยคที่ 2 เขาบอกว่า they get fat ก็คือพวกเขาจะอ้วนใช่ไหมคะ ถ้าทานมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้อ้วนใช่ไหมคะ ทีนี้มาดู first conditional sentence นะคะ รูปแบบ conditional อีกหนึ่งแบบนะคะ เป็น first conditional ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเกิดสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยจะอยู่ในรูปแบบของ if บวก present simple นะคะ ในประโยคแรก แล้วตามด้วย future simple ใช่ไหมคะทีนี้เขาจะพูดถึงเหตุการณ์เฉพาะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ โดยที่ผู้พูดคิดว่ามันต้องเกิดขึ้นแหละ ใช่ไหมคะ มาดูโครงสร้างของประโยคที่เป็น first conditional sentence กันนะคะตามแน่นอนขึ้นต้นด้วย if นะคะ ตามด้วย subject บวกด้วย present simple คือกริยาช่องที่ 1 ใช่ไหมคะคั่นประโยคด้วย comma นะคะ ตามด้วย subject บวกกับ future future ประกอบด้วยคำว่า will ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าจะ หรือ be going to verb to be ตามด้วย going to นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 นะคะ ทีนี้สังเกตว่าในตัวอย่างของคุณครูมันมีตัวอย่างอยู่ 2 แบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวอย่างที่ 1 if it rains ถ้าตอนนี้ฝนตก ใช่ไหมคะ we will stay at home พวกเราจะอยู่ที่บ้านนะคะ สังเกตประโยคแรกขึ้นต้นด้วย if ตามด้วยคอมมาแล้วตามด้วยประโยคที่ 2 ใช่ไหมคะ ในขณะที่ตัวอย่างที่ 2 เขาไม่ได้ขึ้นต้นด้วย if ใช่ไหมคะ แต่มันจะต้องมี if ใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะว่ามันแตกต่างยังไงเนาะ She will be late หล่อนจะต้องมาสายแน่ๆ if มีคำว่า if มีประโยคคำว่าถ้าขึ้นมาใช่ไหมคะ If the train is delayed ถ้ารถไฟมัน late หรือมันมาล่าช้าใช่ไหมคะ สังเกตว่าถ้า if อยู่หน้าประโยค จะต้องมีคอมมาใช่ไหมคะ ส่วนประโยคที่ 2 คือ if อยู่ด้านหลัง ไม่จำเป็นต้องมีคอมมานะคะทีนี้มาดูประโยคที่ 3 หรือ Second conditional sentence นะคะconditional ที่ 3 เราเรียกว่า second นะคะ จะใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ พูดถึงสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น หรือพูดถึงความใฝ่ฝันว่าอยากให้เกิดขึ้นในอนาคต แต่อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ second conditional sentence กันนะคะ โครงสร้างประกอบไปด้วย if ตามด้วย past simple จำได้ไหมคะ past simple คือกริยาแบบไหนคะ Past คืออดีตใช่ไหมคะ แล้วคั่นด้วย comma นะคะ ตามด้วยจุดๆ would บวกกับ infinitive นะคะคำที่เข้ามาเสริมทั่วๆไปใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามันพูดถึงเหตุการณ์ที่เราคิดว่าเป็นความใฝ่ฝันในอนาคตกับเหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เลยในปัจจุบันใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างกัน อันแรกพูดถึงความใฝ่ฝันว่าอยากให้เกิด แต่มันอาจจะไม่เกิดใช่ไหมคะ เช่น if I won the lottery ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งหรือถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ สังเกตคำว่า won มาจากคำว่า win นะคะ เป็นกริยาช่องที่ 2 นั่นเองนะคะ ต่อด้วยคอมมาแล้วตามด้วย I would มีคำว่า would อย่าลืมตามโครงสร้างประโยคนะคะ I would buy a big house ก็คือถ้าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฉันจะซื้อบ้านหลังโตๆใช่ไหมคะ มันเป็นความฝันเราอาจจะถูกหรือไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ได้ใช่ไหมคะ ในขณะที่ประโยคที่ 2 พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกัน If I had his number คำว่า has ตัวนี้เป็นกริยาช่องที่ 2 ของคำว่า have นะคะ ที่แปลว่ามี อย่าลืมนะคะ past simple คือเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมคะ เกิดขึ้นแล้วนะตามด้วยประโยคที่ 2 เขาบอกว่า I would call him ฉันจะโทรหาเขา เพราะฉะนั้น if I had his number ถ้าฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของเขา ฉันจะโทรหาเขา แต่ถามว่าตอนนี้มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้ เขาก็เลยโทรคุยไม่ได้นะคะ อันนี้คือรูปแบบของ second conditional นะคะ ทีนี้เรามาดู your turn นะคะ ให้เราดูที่ worksheet ของเราที่คุณครูให้ไปนะคะ ที่มี 3 worksheet ใช่ไหมคะ ให้เราดู your worksheet ทำ worksheet ทำแบบฝึกหัดทำใบงานของเรานะคะ ทั้ง 3 clause เลยนะคะ ประกอบไปด้วย zero clause first clause แล้วก็ second clause นะคะทำแบบไหน เด็กๆดูที่ใบงานนะคะ เขาบอกว่า complete the sentence with the correct form of the verb นะคะ in bracket นะคะ ก็คือให้เราเติมอะไร verb เติมคำกริยานะคะ ที่สังเกตว่ามันจะมีอยู่ในช่องว่างในวงเล็บใช่ไหมคะ ให้เปลี่ยน verb ตัวนั้นนะคะ ให้ตรงกับ clause ของแต่ละ clause นะคะ แล้วเติมลงในประโยคให้มันถูกต้องสมบูรณ์นะคะ ถ้าเรามีปัญหาสงสัยอะไร สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ ว่าในแต่ละ clause เขาอธิบายไว้อย่างไรบ้างนะคะ ตั้งใจทำใบงานทำเอกสารและตั้งใจศึกษานะคะ คุณครูหวังว่าเราจะใช้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในการเรียนการสอนการพัฒนาตัวเองได้นะคะ ท้ายนี้คุณครูขอฝากนะคะ ให้เรากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube WATTAOPOON SCHOOL ของเรานะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระจากโรงเรียนของเรานะคะ ท้ายสุดต้องกล่าวคำว่า goodbye สวัสดีค่ะ